ครับสบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวภูไทพี่น้องเว้ย หากหาน้ำใหม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวการ์ตูนกำลังสิ <coughs> กำลังสิแกงพี่น้องกำลังสิต้มเหมือนแกงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กำลังต้ม
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
คิดอยากยามใดหายามนั้นพี่น้อง
หาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนหาพี่น้องเอ้ย พาน้องสุกไปหาหมอมาแล้วก็ เอาหน่อไม้ในกอพี่น้องในกอเฮาเองนี่พี่น้อง หายามใดก็มียามนั้นหน่อไม้ก็บ่อึดปานใดพี่น้อง
อึดแน่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยได้น้อยเดียวนี่
บ่น้อยเดียวดอกนี่เนาะพี่น้องในหม้อกับบักลายนี่มีหมกบัวมา หมกบวบนำพี่น้อง ปลาล้อมมาให้พี่น้องเอ้ย ปลาล้อมเอามาให้ ปลาข้างบ้านพี่น้องเอ้ยปลาล้อมคืออิหยังบ่เนาะปลาข้างบ้าน นี่พี่น้อง หลายเติบพี่น้องเอ้ย ของหมักของเอื้อยมากินนำกันเด้อเอื้อยเด้อแกงหน่อไม้เพิ่นว่ามักแห้งๆแกงหน่อไม้ จัดให้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอื้อยเอ้ย จัดให้เอื้อยอีกแล้วมื้อนี้แกงหน่อไม้ยั่วๆ
แกงมา
กำลังสิแกงพี่น้อง
เขาห้องยังกันปะ
เขาจะขี่รถถนนใหญ่พี่น้องใกล้ถนนใหญ่เสียงคนฮ้องก็บ่ได้เนาะพี่น้องสาวการ์ตูน
ญาติ
ลมมาอีกแล้วก็ตอนนั้นข้อยว่าดีใจว่าแดดเนาะ
ยานยานยาน
หนาวมาอีกแล้ว ใส่หมากบวบพี่น้อง ยามนี้ก็ยังมีหมากบวบอยู่
มีตลอดแหล้วเพิ่นพุดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หมากบวบเอาบ่ได้ซื้อเด้พี่น้องเอ้ย มันจะปลูกเอา มันยังมีเสืออยู่ บ่แม่นใส่หยัง
ยายยังหมอหันพุด
อ๋อ
ถ่ายหมอพุดมีแต่สิอัดปลาพี่น้องแล้วนี่พี่น้อง
ถ้า
จะปลุกไว้อย่างนี้นะ
บ่มีกระปูใส่พี่น้อง เอาบ่ได้ไปขุดมื้อนี้
บ่ได้ว่าสิมีหยังบ่ใส่หยังจักอย่าง
นี่ มื้ออื่นก่อนเนาะว่าเนาะ
จักแล้วแล้วแต่สถานการณ์คันลูกเขาอยู่
ว่าเข้าไปขุดผู้เดียวก็ได้
ได้โลด
สิลองหาขุดอยู่
ซุมื้อนี้ต้องเบิ่งอาการลูกอย่างเดียวเท่านั้นเด้
ขุดมาไว้แล้วใส่เวลานะครับใส่แกงหน่อไม้พี่น้องมันจั่งแซ่บหอม
แช่น้ำปลา
ดองไว้เนาะ
ดองเกลือไว้ ต้มน้ำเกลือแล้วก็ทิ้งกระปูลง
ปลาแดกตอนใหญ่พี่น้อง นี่ปลาใหญ่เด้เนาะ
ปลารส
ปลารสบ่ ว่าบ่น้อยก็บ่น้อยดอกแกงหน่อไม้
น้อย
เต็มหม้อคือเก่าพี่น้อง
น้อยได้ลายมันบวบบวบหลายเติบ คิดอยากยังได้มันหาโดดเป็นสิเพนจังได้หาพี่น้อง
มาน่ะจนสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ครึ่งแล้วจนเพลแล้วนะเกือบเที่ยงแล้ว
เที่ยงยังนั่งแค่อยู่ บ่ายโมงยังได้ต้มบ่ายโมงครึ่งบ่คะ
แม่น ตอนนี้ก็ เข้าสองโมงแล้วพี่น้อง กินบ่ายสามโมงพี่น้อง
มันเหาะสามโมงดอกมันก็ได้กินใส่ปลาแดกไปงอลงไปก็กิน กระบอก
ลืมมาพริกรอเนาะ
อืมเรื่องก็บ่ต้องใส่เป็นผู้มากไล่พริกรอกระเพาะแห้งบ่ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
มักแล้วมันยังแซ่บจัดจ้านดีเนาะ ใจตัวนั้นเปื่อยอยู่
เบื่อคือเก่าเนี่ยไม่ใช่หรอกแล้ว
เอามาใส่ก่อน
ลูกหายบ่
บ่ให้ลูกชายอยู่น้ำป่าพี่น้องมั้ย
ลายมือแล้วอดใจบ่ได้
พอมันลายมือเลยพี่น้องเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นก็มาเอาร้านเพิ่น เอามาอยู่นี่ก็ให้แปดมือเลยเนาะแปดเก้ามือเลยพี่น้อง
อืม แปดเก้าแล้วเหรอ
เก้ามือเลยจ้ะ
วันอาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์ห้ามาวันอาทิตย์
แม่นเก้ามือ
วันอาทิตย์ต่อมื้อนี้
ให้สี่ห้ามือก็
นี่หามื้อ
เป็นอิสระแล้วพี่น้องอิสระแล้ว
เว้ยเขาบ่ย่านดอกเขาจะมาหาอยู่พี่น้อง
แม่น
เขาน่ะบ่กล้าไปเขาหาเขา
มีแต่เข้ามาหาเฮา
นี่แต่เขามาหาเขา แต่ว่าเขาสิยิงว่าเฮายิงมาจักไปเมืองเมืองหลวงมาแต่บ่ไปหาไผ
แม่น บ่แม่นเฮาบ่ไปเฮาย้านเนาะพี่น้องป้องกันไว้เปิดเข้าผันมาหาเฮาบาดนี้ โทษเฮาก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยกำลังแกงพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อใส่ปลาแดก
บ่ได้
ขาดแป้งนัวพี่น้อง
จะเป็นหัวแล้วก็ถ้า
แป้งนัวแล้วก็กินได้ผักกะแยงเขาได้บัด
ผง แห้งแห้งใส่รถ
อืมพอพอพอ ใส่ลายลีรอเนาะพี่น้องเนาะ ผงนัวเน้นๆ ฟังเสียงโพดพี่น้องเป็นตาแซ่บเลย ออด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 อยู่
อืมหน่อไม้สดสดเด้อ
แซ่บๆมากันเด้อเด้อ
หน่อไม้สดสดเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
แกงหน่อไม้ ใส่หมักบวบหน่อยพี่
แซ่บน้ำหนองเด้อมื้อนี้
ใส่หมักบวบหน่อยเอ้ย แซ่บๆมากัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้พี่น้อง กับลาบซีนมาแต่งานเงินบุญเพื่อนพี่น้องนะ แซ่บๆน้ำตอนบ่ายๆพี่น้อง ตอนสองโมงตอนนี้พี่น้องเอ้ย อืม เห็นเห็นข่อยที่ว่าโศกครับ มันบ่ได้ดอก น่าจะเห็นอยู่พอมันอยู่ปนไปได้ เอาสบายดีพี่น้องกินข้าวแรงกินข้าวแรงไปหรอกินกระเทียมแล้วกันพี่น้อง หลังจากที่พาน้องโศกไปหาหมอ หาหน่อไม้แกงพี่น้อง มันลาบซีนออกมาแต่ เพื่อนบุญเพื่อนพี่น้อง กินคนเดียวพี่น้อง สาวการ์ตูน ควายลูกชายนอน ก็มาแต่ เพื่อนปลาบุญ อืม ไปไปดิ มันมากินน้ำใหม่เนาะ ผักก็บ่มีพี่น้อง มีแต่ยอดยอดผักสะไลสองสามยอดนึง อืมแมงวันนี่เนาะ พุงบินต่ำพี่น้อง อาการร้อนพัดร้ายเลย จังใช้พริกล้อมัน อืมตัวพริกล้อเลย ตัวใต้ก็ยังบ่นอนอยู่พี่น้อง อืมใกล้ครับ ขึ้นพี่น้อง ข้างเลย เป็ดบาดนี้ ข่าวเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับช่องบ่าวภูไทไปแล้วพี่น้องสบายดี